การที่นายจ้างมองว่ากฎหมายมีแต่คุ้มครองแรงงานไม่คุ้มครองนายจ้างเลย หลักๆก็มีอยู่ 2 สาเหตุนะคะ นั่นคือ 1. นายจ้างทำผิดกฎหมายตั้งแต่แรก ลาป่วยหักเงิน เลิกจ้างกระทันหันโดยที่ลูกจ้างเขาไม่ได้ทำความผิดใด ๆ แบบนี้ลูกจ้างเขาก็มีสิทธิ์ไปฟ้องไปร้องเรียนได้ สุดท้ายนายจ้างก็ต้องจ่ายเงินให้ลูกจ้างเสียเงินเยอะแยะมากมาย แล้วก็รู้สึกว่าโดนเอาเปรียบ ทั้งที่จริงไม่ใช่เลยนะคะ 2. ลงโทษลูกจ้างด้วยวิธีการของนายจ้างเอง เรียกง่ายๆว่าเข้าใจไปเองว่าฉันในฐานะนายจ้างจะลงโทษยังไงก็ได้ ทั้งที่กฎหมายเขาก็กำหนดวิธีการลงโทษให้อยู่นะ เช่น กรณีมาสายก็เลือกที่จะหักเงินเองไปเลย บางที่นะคะหักนาทีละ 50 บาท นาทีละ 100 บาท แต่กฎหมายสามารถให้นายจ้างออกหนังสือเตือนได้ และถ้าลูกจ้างเขามีการทำผิดซ้ำหนังสือเตือนภายใน 1 ปี นับตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำความผิด ก็เลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 119 ค่ะ ดังนั้นกฎหมายจะคุ้มครองนายจ้างจะต้องมีการทำ2ข้อนะคะ 1 คือให้สิทธิ์ลูกจ้างตามที่กฎหมายกำหนด และ 2 ลงโทษลูกจ้างตามที่กฎหมายกำหนดเท่านั้น เช่นนี้เมื่อลูกจ้างใช้สิทธิ์ไม่สุจริต หรือว่าทำความผิดกฎหมายก็อยู่ข้างนายจ้างแน่นอนค่ะ